Even
สวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดีครับ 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 Hop, hop, hoi, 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 hoi. Pink pats me, pink pats me.
ๆผมฝากกด
Pong fakot, pink, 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 pink me.
ติดตาม
Pitam.
ครัวแดนหรรษา
Podeatam.
ครัวแดนหรรษา
Podeansa.
บายลุงฮันด้วยครับ
Daardoor han krap.
ขอบคุณครับ
Ja.
เดี๋ยวเอ๋กำลังลวกขนมจีนอยู่ค่ะ
Pink, neem, een, uh, neem twee uh, papiertjes mee.
โอเค มาเด้อค่ะเพื่อน
Vandaag.
ๆโอ้พันดา
Ja, vandaag, ja.
Waarom?
Ik zit te wachten op de papiertje.
อ่ะ มาค่ะเพื่อนๆข้าวผมกินไข่แตกไหม
Wat zeg je?
ผมกินไข่
Pomki chai.
กินไข่
King tai.
ไข่
King kai. Pink.
ไข่ดิดิไข่ไข่
Kai, oh kai.
ไข่ดิไข่
Dit is ei. Oh, dit is ei. Dit is niet kai.
ไข่ไข่
Nee, niet kai, dit is ei. Maar waar ben je niet live?
นี่อยากเก้นไต
Wat wil je?
อยากเก้นไตโอ้ย
Hoi!
ร้อน
Neem een glas sinaas mee. Jappa, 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 jappa. <coughs>
อ่ะติงตอง มาค่ะเพื่อนๆกินขนมจีนขนมจีน จานมันเริ่ม
Wie gaat er allemaal op, wie gaat er allemaal op eten?
เลย อีก
Ja, allemaal?
อีก
Oh, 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 oh.
คุณฮันบอกว่าใครกินหมดเนี่ยเราบอกว่าฉันฉันจะกินหมด
Nee, nee.
เฮ้ย
Kun je een beetje rustig doen naar mij?
Ja.
Ah.
Jij ook?
Ik doe altijd rustig naar jou.
กวนประสาท
Maar ik zeg ook wel een klein beetje wat ik denk als ik eet, zelfs al te zien.
มาค่ะเพื่อนๆฮันอย่ากวนประสาท
Oh. Huh?
อย่ากวนประสาท
Wat betekent dat?
They just joking. You can translate.
Daarom aan dat zei.
Yeah, you can say that's normal.
Nee. Nee, nee.
มาเด้อค่ะเพื่อนๆจานเดียวให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปอันนี้กินเที่ยงเป็นมื้อเช้าของเอมื้อเช้ามื้อเที่ยงรวบเดียวกันรวบเป็นมื้อเดียวกันเลยค่ะใส่พริกได้ไหม
Hè?
ใส่พริกได้ไหม
Zou ik dat mij?
อืมดิพริกดิพริกชิลลี่
Niet zoveel.
ใส่ไม่เยอะใส่ไหมนี่ตัวเฟลใส่ได้แต่ไม่เยอะ
Zij daar tot aan met je.
เออใส่ได้แต่ไม่เยอะ
Zij bij, zij daar tegen je.
เออ
Zij daar tegen je.
อืม that you can put but a little bit.
Nee, doe maar. Zij daar tegen je.
อืม <laughs> เห็นมันก็เหมือนเด็กจริงไงมาค่ะเพื่อนๆมันร้อนก็เลยต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน
Nou, ik ben bang dat ik er niet komt hoor.
อืม Let him
Hm?
not talk here not talk here let him.
En probeer alles al.
มาเด้อค่ะเพื่อนๆ เราจะดูดเส้นให้หมดมันก็ร้อน มันร้อน
Waarom?
อืม hot very hot
Waarom?
อืม มันร้อน very hot มาเด้อ ผักถั่วงอกเพาะเอง หวาน เราชอบต้นอวบๆ เราชอบต้นบางๆ สูงๆ ถั่วงอกนะ เราไม่ชอบต้นอวบๆ ใหญ่ๆ บางคนก็ชอบต้นอวบๆ ใหญ่ๆ เอาใส่ผ้ากันเปื้อนเนาะ กลัวโดนเสื้อสีขาว เอาแกง แกงในตู้เย็นอะ
Kan maar toe, ja.
แกงในตู้เย็นอะ
Kan maar toe jen.
เอาออกมากิน
Waarom maar kin?
แกงกะทิหน่อไม้
Kijk het hier nou maar.
อืม
Mm.
อย่าไป อย่าไป
Ja, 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 maar rustig aan.
หันไม่ได้โม้นะ
Ben een man, ja.
ขอโทษนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะเราชอบกินคำใหญ่ เราจะเอาของในตู้เย็นออกมากิน เมื่อวานเราเห็นแกงขี้เหล็กแล้ว ภาพและเสียงต่อไปนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับเด็ก และผู้ใหญ่บางท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะ Sorry พอดีหลานจะมานอนด้วยคืนนี้ วันเสาร์อาทิตย์นี้หลานจะมานอนด้วย ก็เลยแต่งตัวเสร็จจะไปรับหลาน แล้วก็จะพากันไปข้างนอก Vandaag is regen, no? Vandaag ook regen.
Vandaag? Dat weet ik niet, Poppy.
อืมอืม
Wat, ja, regen, ja. Zo hoor. Dit is Nederland.
ฝนตกค่ะ ตกแบบปล่อยๆอ่ะ ตกแบบหยุมหยิมหยุมหยิมอ่ะ ตกแบบ บรรยากาศน่านอนอ่ะ แซ่บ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 
Sap, sap.
แซ่บอีหลีเด้อ
Sap L D.
อืม
Wat betekent dat?
อร่อยมากๆอืมมันจะดูเส้นมันดูเข้ามาไม่ได้หรอ
Waarom Sap L D?
ผักมันติดอยู่
Sep ele de.
ใส่น้ำปลานะ
Sep ele de, sep ele de. อร่อยมาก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 
มามากินขนมจีนน้ำกันเด้อแซ่บอีหลี
Sep ewie, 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 ewie.
มากินขนมจีนน้ำกันเด้อ
Nak en nak nu nak
มากินขนมจีน
Nak king nong king.
น้ำกันเด้อ
Nang kan de, nak kan nou, poh. Nang kan nou, poh.
มากินขนมจีนน้ำกันเด้อครับ
I will, I will ask Auntie.
อืม
Nang king nan de.
Dat bedoel kom maar eet met mij. Dat bedoel ครับ
Mm.
Sorry สักหน่อย
Sorry, Pink.
Sorry your friend ครับ
Waarom? Hey,
อืม
It's normal, eh? I'm human, eh? I'm not a robot.
Yeah. Yeah, I know you know robot, but it's not naked.
Of course, with Hans, Hans, Hans is Hans, okay?
Okay, they said you can say sorry.
Sorry, but Hans is Hans, okay?
Sorry ครับเพื่อน
Kap punt punt, sorry, kap punt punt, maar Hans is Hans.
ๆ อืม
Voor Hans, Hans, Hans.
ผมหันเขาบอกเขาก็คือเขา
Hop, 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 hop.
แต่ตัวเองมันเลอใส่หน้าจอก็ตอบให้ sorry
Wat oh, sorry.
ขอโทษครับ
Kort krap.
อืม
Pink think Hans baby for Pink. <laughs> Ah, Pink patsen weer again. Police there, you saw.
Geen probleem. ร้อนค่ะ เปิดตู้ก่อนว่ารัม
Ja, het is echt warm, ja.
เปิดให้ลมมันเข้ามาไม่ร้อน อืม มี มีพี่คนหนึ่ง เนี่ยเมสเมสเสจแกเด้งมาเนี่ยเรานึกได้จะบอกเพื่อนๆว่า แกมาปรึกษาเราว่า แกคบกับฝรั่ง และแกขอเบอร์ไลน์เบอร์โทรศัพท์ฝรั่งก็ไม่ยอมให้ แล้วก็ลบข้อความออกไปแล้วก็มีฝรั่งคนใหม่เข้ามา บอกว่าเป็นทหารอเมริกัน เขาหลบเดิมแล้ว <laughs> บอกขอที่อยู่ขอเบอร์โทรขออะไรจะส่งของไปให้แก เนาะด้วยความที่เราก็เข้าใจว่าแกอยากมีผัวฝรั่งอะเนาะ เราก็เลยบอกพี่ป่านนี้แล้วพี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าพี่โดนหลอกหนูบอกว่าให้คุยได้ คุยอะคุยได้คุยเรียนรู้ภาษาได้ แต่ว่าอย่าไปส่งที่อยู่ส่งอะไรให้เขาเพราะมันไม่มันไม่มีใครหรอกที่แบบว่า ไม่รักเราไม่มีใครหรอกที่ไม่รู้จักเราแล้วจะอยู่ดีๆจะมาส่งของให้เราอะนะคะ ภาษาฝรั่ง โดยธรรมดาแล้วฝรั่งกับคนไทยก็นิสัยคล้ายๆกัน อยู่ดีๆไม่รู้จักคุณไม่รู้จักฉันจะส่งของมาให้คุณได้ไงอย่าโลภเลย อย่าโลภเลยเดี๋ยวมันจะเสียเยอะนะ แกก็แบบ <laughs> เราก็พยายามบอกแกนะ แล้วแกก็แบบ คือเขาเราเข้าใจว่าแกอยากมีผัวฝรั่งอะนะแต่ว่าแล้วแกก็ไม่เลิกไม่เลิกล้มแล้วแกก็คบคนใหม่ไปเรื่อยๆแล้วแกก็ มาถามเราคำถามเดิมๆอ่ะ <laughs> จนเราเหนื่อยใจ เหนื่อยใจจะแบบจนเราบอกว่าพี่คะพี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอคะว่าพี่ถูกหลอก อยู่ดีๆผู้ชายคนที่ไม่รู้จักพี่แล้วอยู่ดีๆเขาจะมี พี่ไม่ได้ add เฟซพี่ไม่ได้ add ไลน์เขาแล้วอยู่ดีๆเขาจะมีไลน์มีเฟซพี่ได้ไงถ้ามันไม่ใช่ขบวนการพี่ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยสิว่าอยู่ดีๆใครจะมารู้อีเมลของพี่ว่าพี่ไม่เคยให้ผู้ชายอีกคนหนึ่งเลย อืมเขาพูดจนหมดแล้วนะคะเพื่อนๆแต่แกก็ยังไม่ยอมเลิกลานะพี่คนเนี้ย แล้วก็บอกพี่ถูกหลอกพี่บอกหนูบอกว่าให้คุยกับเขาอะคุยได้แต่ว่าอย่าให้ที่อยู่ให้อะไรเพราะมันไม่ใช่ เขาบอกเขาจะส่งของนู่นนั่นมาให้พี่นู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ย แกก็พูดสารพัดโอ้เราก็เหนื่อยนะคะเพื่อนๆแต่เราไม่เสร็จมาเราก็ต้อง คือเราก็เหนื่อยคือมันไม่ใช่ครั้งแรกครั้งเดียวอะไรเงี้ยแกแบบว่า จริงๆเราคุยเราคุยกันนะน่าจะบอกน่าน่าจะรู้เรื่องแล้วนะว่ามันไม่ใช่แกก็พยายามที่จะแบบ
Ages.
อย่าให้ให้ให้เป็นให้ได้อะไรเงี้ยให้ให้แบบให้ใช่อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกมันไม่ใช่แล้วเราก็ดึงลิงก์ ดึงลิงก์เตือนภัยผู้สังคมผู้หญิงออนไลน์ไปให้แกอ่านนะแกก็ไม่ยอมอ่านหรือแกอ่านหรือแกไม่อ่านเราก็ไม่รู้แกก็มาถามเราอยู่นั่นแหละถามจนเราเหนื่อยแบบว่าเหนื่อยแบบ คือเราตอบไปหมดแล้วอะเราเราไม่รู้จะตอบอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมแกก็ยังไม่เลิกถามนะเพื่อน เราก็เลยเราก็เลยแบบว่าพี่คะพี่ถูกหลอกแล้วเออ เออเราพูดเราพูดสารพัดให้แกฟังแล้วแกก็ยังไม่แบบ เข้าใจอยู่ว่าแกอยากได้ผัวฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย พอดี message มันเด้งขึ้นมา เราอัดวิดีโออยู่ message มันเด้งขึ้นมา เราก็เลยเราก็เลยได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่เราก็บอกพี่เขาไปแล้วนะว่าพี่ถูกหลอกแล้วนะอืม อธิบายให้ฟังจนหู หูหลับตับไม่ดึงลิงก์ดึงอะไรไปให้แกอ่านแกก็ยังแบบ ฝรั่งเดี๋ยวนี้มันฉลาด มันไม่ใช่บางคนนะ แต่งแบบแต่งกับเรา ใช่ตอนนี้เธอดูฉันแต่ต่อไปอ่ะ ฉันต้องดูเธออย่างนี้ก็มีนะ เพื่อนๆ ฝรั่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้โง่แล้ว เพราะว่า สมัยก่อน เราแบบมีผู้หญิงไทยไปหลอกเขาไว้เยอะไง